เรื่องที่เจ็ด เรื่องเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวของนักกีฬาหญิงของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ในช่วงฤดูร้อนของปีหนึ่งโรงเรียนดังกล่าวได้มีการจัดกีฬาสีขึ้น และเธอเองก็ได้เป็นหนึ่งในนักกีฬาของงานนี้ ในวันหนึ่งหลังจากที่เธอเลิกเรียน เธอได้แวะมาซ้อมวิ่งเงียบๆคนเดียวที่สนามของโรงเรียน เธอซ้อมจนลืมเวลาพอมารู้สึกตัวอีกทีเวลาก็ผ่านไปจนกลางคืนแล้ว ในขณะที่เธอกำลังจะเตรียมตัวกลับบ้านจู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้สะอึกสะอื้นขึ้นมา แต่ไม่ว่าเธอจะมองไปทางไหนก็ไม่เห็นต้นตอของเสียงนั้นเลย เธอกลัวจนไม่กล้าแม้แต่จะเดินไปไหนต่อ เธอได้แต่ยืนนิ่งๆ แล้วก็มองซ้ายมองขวาด้วยความหวาดระแวง แต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปสักแค่ไหน เสียงร้องไห้ดังกล่าวก็ไม่มีท่าทีว่าจะเงียบลงเลยสักนิดหนึ่ง ด้วยความกลัวเธอจึงค่อยๆเดินและรีบวิ่งออกมาจากจุดนั้น และก่อนที่เธอจะออกมาจากโรงเรียนได้ เสียงร้องไห้นั้นก็ดังใกล้หูเธออีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่มันจะกลายเป็นเสียงหัวเราะราวกับว่าเจ้าของเสียงนั้นรู้สึกสนุกที่ได้เห็นความกลัวของเธอ และในตอนเช้า เธอก็ได้รู้ความจริงที่ว่า เดิมทีแล้วพื้นที่ที่เป็นสนามวิ่งของโรงเรียนนั้นเคยเป็นสุสานมาก่อน และถ้าหากว่าใครอยู่บริเวณนี้จนกลางคืนก็มักจะโดนแกล้งกันหมดทุกราย